สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ <coughs> ผมจะมาแนะนำเมนูเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของเครื่องนะครับผม ในกรณีที่เครื่องเราหายเครื่องเราไม่ได้อยู่กับตัว แล้วคนอื่นได้เครื่องเราไปแล้วจะเข้าเครื่องอย่างเงี้ยเราต้องตั้งรหัสนะครับผม รหัสนี้จะเป็นรหัสรักษาความปลอดภัยซึ่งจะอยู่ในเมนู ของการตั้งค่า นะครับ จะ ติดตั้งอย่างไรหรือจะทำอย่างไร เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปเลยนะครับว่าแล้วก็ไปที่เมนูการตั้งค่า กดไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ ไปมองดูที่ สัญลักษณ์รูปกุญแจรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดไปหนึ่งครั้ง จะมีอยู่4เมนูนะครับผมรหัสผ่านหน้าจอล็อก ปิดอยู่ ลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือ รหัสผ่านเพื่อความเป็นส่วนตัว นะครับผมอันนี้ผมจะมาแนะนำ การใช้รหัสผ่านหน้าจอล็อกนะครับง่ายดี กดไปหนึ่งครั้ง นะครับผมทำต่อต้องรอสักหน่อยหนึ่ง ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เลือกเมนูทำต่อตัวสีเขียว ขึ้นมา3เมนูนะครับผมว่าตัวเลขรูปแบบตัวอักษรตัวเลข ตัวเลขนั้นจะเป็นตัวเลขให้เราใส่รหัสนะครับผมเหมือนรหัส ATM นั่นเลยครับ รูปแบบก็จะเป็นการลากเส้นนะครับเป็นรูปแบบต่างๆสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม รูปดาว นะครับ <coughs> นะครับตัวอักษรและตัวเลขก็จะเป็น ตัวอักษรเป็นตัว A ถึง Z รวมกับตัวเลขนะครับ โอเคผมจะไปที่ตัวเลข ขึ้นมาแล้วครับผมเราก็ใส่รหัสนี้เราจะตั้งตามรหัส ของเราเพื่อไม่ให้คนอื่นจำได้อันนี้ผมจะตั้ง แนะนำเพื่อนๆเป็นรหัสง่ายๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ 0 1 2 3 4 5แล้วเราก็กดคำว่าใช้ มาให้ป้อนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับเราก็รหัสเดิมนะครับ0 1 2 3 4 5นะครับ แล้วเราก็เพิ่ม กดเพิ่ม นะครับ ทีนี้ตัวเลขกำลังทำงานอยู่ เราลองออกมาดูนะครับผม กด ออกมาหน้าจอหน้าแรก แล้วเราก็ลองพักหน้าจอดู แล้วเปิดหน้าจอขึ้นมาใหม่ แล้วลองปัดหน้าจอขึ้น นั่นนะครับ ขึ้นมาแล้วป้อนรหัสผ่าน มันจะให้เราป้อนรหัสผ่าน เราลองดูนะครับผม ถ้าเราป้อนรหัสผ่าน ถ้าคนอื่น ไม่รู้รหัสเราป้อนรหัสผ่านผิด ก็ดูมันจะทำงานไหมนะครับผม สมมุติว่าผมเริ่มที่ 2นะครับ 2 5 8 0 9 6 เข้าไม่ได้นะครับผมรหัสผ่านไม่ถูกต้องโปรดลองอีกครั้ง ทีนี้เรามาลองใส่รหัสผ่านของเราที่เราใส่เมื่อกี้นี้ นะครับ โอเคนะครับ 0 1 2 3 4 5 เข้าได้แล้วครับผม นี่นะครับ เป็นระบบรักษาความปลอดภัย จะใช้ในกรณีที่ คนที่ใช้ แอปการเงินแอปหรือแอปของธนาคาร ที่มีผูกบัญชีเงินฝากกับพร้อมเพย์เอาไว้ควรจะใช้ เหมาะสมที่จะใช้มากที่สุดเลยนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ จะมา บอกสอนการตั้งรหัส แล้วจากนั้น ต่อด้วยการไป ปิดรหัสถ้าเราไม่อยากใช้รหัสเราไม่ได้ใช้ ระบบการเงิน เป็นพวกบัญชีพร้อมเพย์ หรือว่า เรารักษาเครื่องไว้ดีแล้วไปไหนมาไหนเราพกเครื่องติดตัวไประวังเครื่องไม่ให้หายนะครับ ก็ไม่ต้องใช้รหัสหรือคนที่ลืมรหัสเก่งๆ ก็ไม่ควรที่ตั้งรหัสเพราะว่ากลัวจะลืม ลืมแล้วก็เข้าเครื่องไม่ได้ ตัวนั้นมันมีวิธีแก้อยู่เดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับถ้าเพื่อนติดตามผมจะบอกวิธีการแก้การลืมรหัสผ่าน นะครับ จะ ยากนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ ง่ายมากนัก นะครับ โอเควิธีการแก้รหัสผ่าน นะครับการไปปิดรหัสผ่านก็ไปที่เมนูการตั้งค่าเหมือนเดิม ไปที่เมนูการตั้งค่าและไปที่ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย นะครับ เราจะเห็นหน้าจอวงกลมสีเขียว รหัสผ่านหน้าจอล็อกแล้วเขียนคำว่าเปิดตัวสีเขียวแสดงว่ามันใช้งานอยู่ เราไปกดหนึ่งครั้ง นะครับเมื่อกดเสร็จแล้ว เราก็ ไปใส่รหัสกรอกรหัสผ่านหน้าจอล็อก 0 1 2 3 4 5 ที่เราตั้งไปเมื่อกี้ มันจะเข้ามา หน้าจอ รหัสผ่านหน้าจอล็อกเปลี่ยนรหัสผ่าน หรือตัวอักษรหรือตัวเลขวนกันปะปนกันไปหรือรูปแบบลากเส้นตัว L หรือลากเส้นเป็นดาวสี่แฉกสามแฉกสี่เหลี่ยมก็ว่ากันไป สี่จุดอันนี้นิยมใช้กันมาก นะครับผมอันนี้ง่ายเพื่อนคงจะ ใช้เป็นกันทุกคนแล้วทีนี้เราก็ไปกดคำตัวอักษรคำสีตัวอักษรสีแดงเขียนว่าปิดใช้รหัสผ่านเรากดไปหนึ่งครั้ง นะครับมันจะให้กรอกรหัส ที่เราเมื่อกี้ตั้งรหัสกรอกรหัสผ่านหน้าจอล็อกที่เราตั้งไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เราไปกด0 1 2 3 4 5 ปิดแล้วครับเรามาดูที่วงกลมสีเขียวเป็นรูปดอกกุญแจล็อกรหัสผ่านหน้าจอล็อกมันจะเขียนตัวอักษรสีดำบางๆจางๆไว้ว่าปิด ครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เราลองมาดู หน้าจอของเราว่ามัน ล็อกไหม กดพักหน้าจอ แล้วกดเปิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราลองปัดขึ้นดู เข้าได้ ปิดแล้วนะครับรหัสผ่าน ถ้าชอบคลิปนี้ สงสัยคลิปไหนสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถาม กดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิป ในครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รู้ เป็นการแนะนำดีกว่า นะครับผม มีอะไรดีๆก็แบ่งปันกันแชร์กันไป อย่าลืมกดติดตาม เยอะๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้สวัสดีครับ